ดอกไม้ริมทางกำลังบาน มาดูค่ะ อันนี้เป็นดอกหญ้านะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร รู้แต่ชมจ้ะ ไม่เคยถามคนที่นี่เลย มาค่ะ อุ้ย สวยจังเลย นี่เพิ่งบานนะคะ ดอกสีขาวก็มีจ้ะ อันนี้ดอกตูม ดอกกำลังแรกแย้มจ้ะ อันนี้ดอกตูมของเขา มาดูค่ะ จะพาดูดอกไม้ริมทางนะคะ ดอกไม้ริมทาง ที่นี่เขาไม่ตัดไอ้วัชพืชค่ะ จนกว่าว่าเขาจะได้ชมดอก มาดูค่ะ มาดู สวยงามมากเลย ดูใกล้ๆ ค่ะ ดูความงามของเขา กลิ่นไม่หอมหรอกค่ะ กลิ่นออกเหม็นเขียวค่ะ แต่ความงามของเขาก็ไม่ได้ลดหย่อนไปจากดอกไม้ในสวนเลยนะคะ ค่ะ อันนี้กลุ่มสีขาวค่ะ อันนี้กลุ่มสีขาว เราเดินต่อเนาะ ชมต่อจ้ะ อันนี้คือริมทางจ้ะ มาดูสิคะ เขายังไม่ตัดหญ้า เขาปล่อยให้ <coughs> ยาว เขาก็มีจุดประสงค์เนาะ หนึ่ง ความเขียวชอุ่ม สอง ปล่อยให้ดอกหญ้าบาน แล้วก็ให้ความงามแก่ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนค่ะ ความงามของดอกไม้นี่มันทำให้เราเย็นลงได้นะคะ <coughs> เดินต่อนะคะ มาดูดอกสีชมพูค่ะ ดอกตูมของเขา เดินต่อค่ะ แล้วก็ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เวลา 7 โมงครึ่งค่ะ เป็นเวลาที่ผู้คนออกไปทำงานกันเนาะค่ะ แต่ว่ารถก็ไม่เยอะ รถไม่เยอะ ช่วงนี้หน้าร้อนค่ะ เขาจะใช้จักรยานกันค่ะ เพราะว่าที่นี่หนาวนานค่ะ ดูค่ะ แสงสว่างในไอ้ช่องเขาขาดเนาะค่ะ อันนี้ผู้ถ่ายทำก็ใช้จักรยาน ใช้จักรยานเหมือนกันค่ะ ไปทำงาน <coughs> คือเราใช้บรรยากาศให้เป็นประโยชน์ค่ะเพื่อน <coughs> มาดูความงามค่ะ ดูความมีระเบียบเรียบร้อยของบ้านเรือนของเขาค่ะ อันนี้แค่อำเภอเล็กๆ นะคะ อันนี้สะพานข้ามอ่าวจ้ะ สะพานนี้จะเชื่อมถนนสายหลักของถนนยุโรป ถนนหมายเลข 39 แล้วก็ข้ามถนนเส้นนี้ สะพานเส้นนี้จะเป็นเชื่อมระหว่างถนนยุโรปหมายเลข 136 กับยุโรปหมายเลข 39 เข้าด้วยกันค่ะ หมายเลขยุโรป 136 จะลงไปที่เมืองหลวงของเมืองนรเวย์จ้ะ แล้วก็ลงไปที่ประเทศต่างๆ ของยุโรปค่ะ ส่วนหมายเลขยุโรป 39 จะเชื่อมระหว่างภาคกลางของนรเวย์กับภาคตะวันตกจ้ะ นี่คือความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะคะเพื่อน ดูความงามของสะพานจ้ะ ดูความงามของสะพาน คุยกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า